นายกสินนวลโคกสูงพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยนางสาวกาญจนาลิขสิทธิ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องกรมการพัฒนาชุมชนกับการพัฒนาชนบทและการดำเนินงานโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ที่มหาวิทยาลัยริซึเมอิคันเอเชียแปซิฟิกจังหวัดโออิตะประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 10-15 กุมภาพันธ์ 2555 นักศึกษาที่เข้าร่วมรับฟังเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัย APU ที่ได้รับทุนการศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จำนวนประมาณ 20 คน จากประเทศจีนฟิลิปปินส์ อัฟกานิสถานคีร์กีซสถานกานาเอธิโอเปีย อาร์เจนตินาและกัมพูชา นอกจากการบรรยายพิเศษแล้ว พัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ยังได้ร่วมการปรึกษาหารือถึงรายละเอียดของโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์กับมหาวิทยาลัย APU โดยการสนับสนุนงบประมาณดำเนินการจากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น ไจก้า ภายใต้ชื่อโครงการ การพัฒนาชนบทด้วยการพัฒนาศักยภาพของชุมชนในจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจุดเน้นของโครงการก็คือการนำแนวคิดของกลยุทธ์เชิงรุกแบบออนพคุมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย ระยะเวลาดำเนินการ 3 ปี เริ่มเดือนเมษายน 2555 ถึงมีนาคม 2557 รวมเงินงบประมาณ 30 ล้านเยน หรือประมาณ 10 ล้านบาท